ทำไมคนที่รวยขั้นสุดจึงไม่ต้องการเป็นเจ้าของในสิ่งต่างๆ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ การควบคุมทรัพย์สินแทน วันนี้เราจะพูดถึงกองทรัสต์หรือสำนักงานครอบครัว ซึ่งเป็น Family Foundation คือเบื้องหลังของความมั่งคั่งตลอดกาลดำเนินการไปด้วยกลยุทธ์อันชาญฉลาดที่น้อยคนนักจะรู้ มันคือสิ่งที่ทำให้คนร่ำรวยสามารถรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มพูนความมั่งคั่งให้มากขึ้นด้วย และทั้งหมดที่จะกล่าวในวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน ถ้าในวันหนึ่งคุณต้องเป็นคนรวยอันดับต้นๆของโลกขึ้นมา คุณนั้นมีทรัพย์สินมากมายมหาศาล ลูกหลานของคุณต่างพร้อมใจที่จะมาเอาใจคุณในทุกๆวัน เพื่อทำให้แน่ใจว่าจะมีชื่อของพวกเขาอยู่บนพินัยกรรม คุณคงมีความสุขและไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าพวกเขาจะมาเอาใจคุณด้วยวัตถุประสงค์นี้ เพราะคุณทราบดีว่าคุณไม่สามารถนำทรัพย์สมบัติไปโลกหลังความตายได้ แต่จะมีเพียงสิ่งเดียวที่คุณจะวิตกกังวล คือการที่ลูกหลานผู้รับมรดกใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายผลาญความมั่งคั่งไปจนหมดสิ้น และไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งที่คุณก่อร่างสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง คุณคงไม่อยากให้อาณาจักรของคุณต้องสูญหายไป ดังสถิติที่ระบุไว้ว่า มีครอบครัวคนรวยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูญเสียความมั่งคั่งไปเพียงแค่หนึ่งชั่วอายุคน และมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูญเสียความมั่งคั่งไปในอีกสองรุ่นถัดมา คุณคงไม่อาจปล่อยเรื่องนี้ไปได้ เป็นความโชคดีของคุณที่ได้มีคนคิดวิธีแก้ไขปัญหานี้ไว้ให้แล้ว โดยมีตระกูลหนึ่งในอดีต ซึ่งเป็นตระกูลผู้ร่ำรวย ได้คิดวิธีการเอาไว้ให้เรา หลังจาก แปดสิบ ปี ร็อกกี้เฟลเลอร์เสียชีวิต เจ็ด ชั่วอายุคนต่อมา ครอบครัวของ จอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์ ยังคงยืนหยัดและเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก คลิปนี้จะมาให้คำตอบของวิธีการแก้ปัญหาในตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์ ซึ่งทุกคนก็คงไม่อาจรู้ได้เลยว่าตระกูลของเขาผู้นี้ เปลี่ยนไปด้วยความมั่งคั่งมากแค่ไหน เพราะพวกเขามีจุดประสงค์เก็บซ่อนความมั่งคั่งเอาไว้ เพื่อไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ อันดับแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจ ความแตกต่างเกี่ยวกับคนที่ร่ำรวยขั้นสุดยอด กับคนที่กำลังพยายามที่จะร่ำรวย แน่นอน คนที่กำลังพยายามจะเป็นคนร่ำรวย จะต้องการรถหรู เรือยอชต์ เครื่องบินเจ็ตส่วนบุคคล หรือจะเป็นบ้านพักตากอากาศ เพื่อต้องการโอ้อวดความมั่งคั่ง แต่แนวคิดของเหล่า super rich นั้นต่างกัน การเป็นเจ้าของหรือการครอบครองนั้น จะมีกฎหมายเข้ามาเอาส่วนแบ่งจากสิ่งที่คุณมี จากการเก็บภาษีของรัฐ อีกทั้งยังเป็นที่เพ่งเล็งของผู้คนที่คอยจ้องจับผิด และเหล่าอัยการผู้ที่มีความทะเยอทะยาน คุณจะถูกไล่บี้ และถูกตรวจสอบจนถึงขั้น สามารถบอกได้ถึงรูปแบบของสาย ดี เอ็น เอ ของคุณ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่รวยขั้นสุดจึงไม่ต้องการเป็นเจ้าของในสิ่งต่างๆ แต่สิ่งที่เขาต้องการคือ การควบคุมทรัพย์สินแทน เหล่าผู้เป็น super rich ใช้ชีวิตอยู่ในเพนท์เฮาส์หรูเสมือนว่าเป็นเจ้าของมัน แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆ เขาไม่ได้ผูกติดกับชื่อ เขาขายรถหรูได้โดยที่รถคันนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้ชื่อของเขา กุญแจสำคัญคือการควบคุมไม่ใช่การเป็นเจ้าของ หรือเรียกอีกอย่างว่า การครอบครองแต่ไม่ยึดครอง คุณจะสามารถกระทำการต่อทรัพย์สินได้เสมือนเป็นเจ้าของได้ โดยไม่ต้องมีชื่อของคุณในเอกสาร เมื่อคุณเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ความรับผิดทางกฎหมายก็จะเกิดขึ้นและติดตามคุณไป และยังมีเรื่องของชื่อเสียงที่จะทำให้ความเป็นส่วนตัวของคุณหายไป มันคือปัญหาของผู้คนที่ร่ำรวยจริงๆ พวกเขาต้องการควบคุมทรัพย์สิน แต่ไม่ต้องการสามสิ่งที่ติดพันมาด้วย คือ ความรับผิดที่มาพร้อมกับการเป็นเจ้าของในทรัพย์สิน ภาษีที่เก็บจากเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน และความเป็นส่วนตัวที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ชื่อของเขา บนโลกใบนี้มีผู้ควบคุมระดับโลกที่ไม่มีใครรู้จักชื่อของเขาเสียด้วยซ้ำ เพราะมีสิ่งที่เขาควบคุมอยู่มากมาย โดยไม่ใช้ชื่อ เพราะนี่คือ เกมอำพรางทรัพย์สิน ที่พวกเขากำลังเล่น ผมมั่นใจมากว่าต้องมีคนที่ร่ำรวยมากกว่าคนรวยที่ลงในนิตยสารฟอร์บส์ เพราะชนชั้นสูงนั้นได้ออกแบบโครงสร้างทางเทคนิคบางสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมทุกอย่างที่ต้องการ โดยเครื่องมือชิ้นแรกที่ตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์ใช้ คือ ทรัสต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ เจ อาร์ ได้ก่อตั้งทรัสต์ให้กับลูกสาวและลูกชายทั้ง ห้า คน ประกอบด้วยหุ้นบริษัทน้ำมันและการถือครองอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งยังถือครองทรัสต์อีกชุดหนึ่งที่ถูกก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไว้สำหรับหลานของเขาในรุ่นที่ สี่ แล้วเพราะอะไรจึงต้องเก็บทรัพย์สินไว้ในทรัสต์ ทำไมไม่เป็นบริษัทจำกัด เมื่อคุณได้นำเงิน อสังหาริมทรัพย์และธุรกิจของคุณใส่ไปในทรัสต์ คุณจะสามารถควบคุมทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นได้ตามต้องการ คุณสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ในเงินของคุณเมื่อคุณตาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินเหล่านั้นอีกต่อไป ทรัสต์จะกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมด ทรัพย์สินส่วนบุคคลของคนรวยสุดๆนั้น อาจจะมีเพียงหนึ่งล้านดอลลาร์ แต่แท้จริงแล้วอาจจะซ่อนไว้อย่างปลอดภัยอยู่ในทรัสต์หลายแห่ง และอาจจะมากถึงแสนล้านดอลลาร์ก็ได้ ทรัสต์เหล่านี้ไม่ได้เป็นของคุณโดยตรง แต่จะคุ้มครองเงินของคุณ เมื่อถูกฟ้องร้องเรียกเงิน เกินกว่าทรัพย์สินส่วนบุคคลที่คุณมีได้ มันจะกลายเป็นการฟ้องร้องที่จำเลยนั้นไม่มีเงินสักบาท ทรัสต์ยังช่วยปกป้องจากภาษีมรดกหลังจากที่คุณตาย ทายาทของคุณเพียงแค่เข้ามาแทนที่คุณที่คณะกรรมการบริหาร และได้สิทธิในการควบคุมทรัพย์สิน แต่ทรัสต์ก็เป็นเพียงแผนการแรกที่ใช้ในการสืบทอดตำแหน่งที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน เพราะยังมีเครื่องมือถัดไปที่ค่อนข้างเร้นลับอยู่เหมือนกัน ประกันชีวิต เมื่อพูดถึงประกันชีวิต ประกันชีวิตทั่วไปนั้นมันธรรมดามากๆ แต่เรากำลังจะพูดถึงประกันชีวิตสำหรับคนที่ร่ำรวยเป็นพิเศษ มันคือหนึ่งในเครื่องมือทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ คนที่ร่ำรวยสุดๆนั้นก่อตั้งบริษัทประกันชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะพวกเขาใช้บริษัทดังกล่าวเสมือนเป็นธนาคาร มันไม่ใช่แค่ธนาคารธรรมดาทั่วไป เขาใช้ประโยชน์จากกฎหมาย เพื่อให้บริษัทประกันชีวิตดำเนินกิจการไปพร้อมกับการลงทุนแบบปลอดภาษีได้ ผมจะขยายความให้เข้าใจมากขึ้น เนื่องจากกรมธรรม์ประกันชีวิตและประกันภัยนั้นเป็นสัญญา ซึ่งเป็นสัญญาที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ดีมากๆ รัฐคงไม่อยากเก็บภาษีกับคนที่เพิ่งสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป ทำให้ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตทั้งหมด ไม่ต้องเสียภาษีมรดกแต่อย่างใด กรมธรรม์ของคนรวยสุดๆ แตกต่างจากบุคคลธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างมาก เพราะมันถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ปกติแล้วคนทั่วไปจ่ายประกันทุกเดือน เพื่อให้ครอบครัวของคุณได้รับเงินประกันหลังจากที่เสียชีวิต แต่คนรวยสุดๆ มีจุดประสงค์ในการทำประกันแตกต่างออกไป เงื่อนไขการรับผลประโยชน์ของคนที่รวยสุดๆ ถูกออกแบบมาให้เข้ากับวิถีที่พวกเขาต้องการ คนทั่วไปต่างซื้อประกันเพื่อปกป้องทรัพย์สินและส่งต่อทรัพย์สิน เป็นการสร้างความมั่นคงให้เกิดแก่ชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อส่งต่อให้ลูกหลาน แต่มันไม่ใช่จุดประสงค์หลักของคนที่มีความมั่งคั่งแบบสุดๆ เพราะพวกเขามีฐานทางการเงินที่แข็งแรงมาก อีกทั้งยังมีเงินมากมายมหาศาล เขาไม่จำเป็นต้องทำประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงทางการเงินเสียด้วยซ้ำ มันจึงสอดคล้องกับข้อสงสัยที่ว่า หากคุณเปิดบริษัทประกันชีวิต และทำประกันกับบริษัทตัวเอง และเมื่อคุณเบิกประกันจากบริษัทตัวเองแล้ว คุณจะได้ความมั่นคงอะไรกลับมา เพราะคุณต้องเอาเงินตัวเองจ่ายตัวเอง คุณคงเคยได้ยินเรื่องของประกันควบคู่การลงทุน ผู้ทำกรมธรรม์จะได้รับการคุ้มครองกรณีเสียชีวิตตามเบี้ยประกันที่จ่าย และได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งเงินลงทุนในส่วนนี้ไม่ต้องเสียภาษีใดๆทั้งสิ้น รับผลตอบแทนโดยปราศจากภาษีเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเปรียบเทียบจากการลงทุนทั่วไปจะต้องเสียภาษี ดังนั้นคนที่รวยสุดๆ เขาจึงใช้ประโยชน์จากข้อกฎหมายตรงนี้ ก่อตั้งบริษัทประกันเป็นสถานที่เก็บพอร์ตการลงทุน โดยมีวิธีการดังนี้ เริ่มต้นจากใช้นิติบุคคล หรือตัวเขาเองชำระเบี้ยประกันในกรมธรรม์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ กับบริษัทประกันชีวิตที่เสมือนว่าเขาเป็นเจ้าของ แน่นอน เขาไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าของมันโดยตรงแน่ๆ เขาจะนำเงินที่เป็นผลกำไรจากบริษัทหรือการดำเนินกิจการอย่างอื่น ที่มีความเสี่ยงสูงกว่ามาจ่ายเบี้ยประกัน เบี้ยประกันชีวิตที่บริษัทจ่ายแทนกรรมการบริษัท ตามมติที่ประชุมของบริษัทถือว่าเป็นระเบียบวางไว้ให้จ่ายได้ เข้าลักษณะเป็นรายจ่ายเพื่อกิจการของบริษัท ซึ่งถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิได้ เขาได้ประโยชน์จากการเก็บออมเงินลงทุน โดยให้มันเป็นรายจ่ายของกิจการ พวกเขาสามารถใส่เงินในกรมธรรม์ได้มากเท่าที่ต้องการได้ จากนั้นผู้บริหารของบริษัทประกันก็จะนำเงินที่ใส่เข้ามาไปลงทุนในทรัพย์สินที่พวกเขาต้องการ การลงทุนในเงื่อนไขภายใต้บริษัทประกันดังกล่าวของคนที่รวยสุดๆนั้นจะปลอดภาษี มันจะทำให้เงินทุนของพวกเขานั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเกิดผลกำไรกลับมาจากการลงทุน โดยไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายทางด้านภาษี ผลกำไรที่ได้ก็ย่อมเพิ่มขึ้น และเมื่อผลกำไรเพิ่มขึ้น เงินลงทุนที่นำมาทบต้นก็มากขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้พวกเขานั้นมั่งคั่ง และมีความแข็งแกร่งทางการเงินมากยิ่งขึ้นไปด้วย ดังสมการดอกเบี้ยทบต้น และสุดท้ายเมื่อเขาจะจากโลกนี้ไป ทรัพย์สินทั้งหมดก็จะถูกจ่ายออกมาอยู่รูปแบบของเงินประกันให้กับผู้รับมรดก สู่รุ่นต่อไปแบบปลอดภาษี โดยกรมธรรม์จะโอนผลประโยชน์ไปให้แก่ลูกหลานของคุณไปยังทรัสต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องทรัพย์สิน นี่คือการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน คนรวยสุดๆจะมองว่าการก่อตั้งบริษัทประกันนั้นคือการลงทุนในทรัพย์สิน เขาได้รับทั้งกรมธรรม์ประกันชีวิต และยังได้สิทธิประโยชน์จากการลงทุนที่ปลอดภาษีในบริษัทประกันภัยอีกด้วย และความได้เปรียบอีกช่องทางคือ เขาสามารถกู้ยืมเงินจากบริษัทประกันได้ เมื่อใดก็ตามที่เขานั้นขาดสภาพคล่อง และไม่อาจกู้เงินจากสถาบันการเงินได้ หรือเพียงแค่ต้องการจะใช้เงินของเขาจากพอร์ตการลงทุนในบริษัทประกันชีวิต เขาจะไม่สั่งถอนเงินหรือปิดกรมธรรม์ตามปกติ เพราะจะทำให้กรมธรรม์นั้นสะดุดหยุดลง อันส่งผลทำให้สิทธิประโยชน์ต่างๆนั้นสิ้นสุดลงตามไปด้วย แต่เขาจะใช้วิธีการกู้ยืมเงินกับบริษัทประกันชีวิต โดยใช้กรมธรรม์ที่เขาจ่ายประจำ อาจจะเป็นทุนประกันภัยในธุรกิจของเขาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้ยืม การทำแบบนี้จะถือว่าเป็นสัญญากู้ยืมทรัพย์สินที่อยู่ในบริษัทประกันชีวิต แน่นอนสัญญากู้ยืมเงินนั้นไม่มีภาษีแต่อย่างใด เราจะสังเกตได้ง่ายๆ คือทำไมธนาคารหลายแห่งจึงต้องเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัยควบคู่กันไปด้วย บริษัทประกันภัยนั้นคือที่จัดเก็บและสะสมทรัพย์สิน เขาสามารถกู้ยืมเงินประกันโดยที่เขาเป็นผู้กำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ได้เอง ซึ่งโดยปกติจะกำหนดไว้มากกว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลเล็กน้อย โดยประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทำให้สามารถนำเงินกู้ไปแสวงหาผลกำไรที่มากกว่า โดยที่กรมธรรม์ยังคงคุ้มครองเขาอยู่ เขาไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลเรื่องการคืนเงินกู้ด้วยซ้ำ เพราะเมื่อเขาเสียชีวิต กรมธรรม์จะหักลบกลบหนี้และส่งต่อทรัพย์สินที่เหลือให้ลูกหลานของเขาต่อไป แม้เขาจะเสียชีวิตไปแล้วแต่บริษัทประกันยังคงอยู่ ดังนั้นบริษัทประกันคงเป็นเป็นเกมมาราธอนที่พวกเขาพยายามใช้เงินให้เต็มประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา คุณคงได้เห็นถึงความฉลาดหลักแหลมในการเล่นเกม เขาสามารถใช้ประโยชน์จากความรู้ทางการเงินผนวกเข้ากับกติกาตามกฎหมาย เพื่อทำให้พวกเขานั้นมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น และเครื่องมือสุดท้าย คงไม่มีตระกูลผู้มั่งคั่งใดปราศจาก Family Foundation เมื่อถึงจุดหนึ่งในการสร้างอาณาจักรของคุณ คุณจะเริ่มวิตกเพราะคุณมีเงินมากเกินไปที่จะใช้จ่าย การซื้อเครื่องบินเจ็ตไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคุณ การลงทุนก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น หรือทำให้เปลี่ยนแปลงไป นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มนำเครื่องมืออย่าง Family Foundation เข้ามามีบทบาท เงินจำนวนที่นำมาจัดตั้งองค์กรการกุศล หรือมูลนิธิที่ของคุณจะไม่ถูกหักภาษี และคุณเองก็ยังสามารถควบคุมทรัพย์สินในองค์กรการกุศลนั้นๆ เพียงแค่คุณขยิบตาเท่านั้น มันจะสร้างประโยชน์มากมายให้กับคุณ คุณจะกลายเป็นสุภาพบุรุษ และสตรีอันทรงเกียรติ ให้ภาพลักษณ์เป็นบุคคลผู้ใจกว้างและเป็นที่รู้จักของผู้คน แต่ในเชิงกฎหมายของไทย รายได้ของมูลนิธิจะต้องนำไปใช้เป็นรายจ่ายเพื่อการกุศล สาธารณะไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ยกเว้นตราสารจัดตั้งระบุว่าให้นำดอกผลมาเป็นรายได้เท่านั้น หรือให้นำดอกผลมาใช้จ่ายเท่านั้น หรือมีเหตุจำเป็นต้องสะสมรายได้เพื่อดำเนินการตามโครงการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ และรายจ่ายของมูลนิธิเป็นรายจ่ายเพื่อการกุศลสาธารณะไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของรายจ่าย ส่วนรายจ่ายที่เหลืออีกร้อยละยี่สิบห้า คุณสามารถนำมันไปจ้างสมาชิกในครอบครัว และจ่ายเงินเดือนให้ลูกหลานของคุณได้เต็มเวลา โดยปกติแล้วการบริจาคเงินก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนอยู่แล้ว แต่ที่ต้องก่อตั้งมูลนิธิขึ้นก็เพราะเพื่อต้องการควบคุมเงินนั้นด้วยตนเอง คุณจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่ารายรับส่วนที่เหลืออีกร้อยละสี่สิบ เงินก้อนนั้นควรจะไปอยู่ที่ไหน การบริจาคที่ไม่แสวงหาผลกำไร อาจจะสร้างอาคารมหาวิทยาลัยได้สักหนึ่งหลัง โดยมีชื่ออาคารเป็นชื่อเดียวกับคุณ หรือจะเป็นการให้ทุนการศึกษา หรือจัดตั้งสถานศึกษาเฉพาะทางสักแห่งหนึ่ง เพื่อเฟ้นหาอัจฉริยะในด้านต่างๆมาทำงานภายใต้ระบบของคุณ มันคือการให้อย่างมีกลยุทธ์ การจ้างงานจะเริ่มต้นขึ้นเพื่อสร้างงานให้กับคนในตระกูล เมื่อมีรายได้คนในตระกูลก็จะบริจาคเงินนั้นกลับมาที่มูลนิธิเพื่อลดหย่อนภาษีเต็มจำนวน และเงินบริจาคนั้นก็จะถูกนำออกไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เครื่องมือนี้จะอยู่ในชั้นล่างที่สุด เพราะมันไม่ได้สร้างผลกำไรแต่อย่างใด มันไม่ได้ปกป้องความมั่งคั่งหรือเพิ่มพูนความมั่งคั่ง เช่น ทรัสต์ และบริษัทประกันชีวิต แต่มันจะเป็นตัวการันตีงานและรายได้ให้แก่ลูกหลานของคุณ จากระบบการลงทุนที่ดำเนินไปอย่างอัตโนมัติ จากผลตอบแทนทบต้นมาตลอดระยะเวลาหลายชั่วอายุคน ภายใต้การบริหารงานของ ทรัสต์ และบริษัทประกันภัยที่เสมือนว่าคุณเป็นเจ้าของ ระบบนี้จะดำเนินควบคู่กันไปด้วยตัวของมัน สำนักงานครอบครัวหรือ ทรัสต์ ส่วนใหญ่คือกลุ่มหัวกะทิ ได้แก่ ที่ปรึกษาทางการเงิน นักวางแผนการเงิน นักกฎหมาย เพื่อจัดการกับเงินทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และให้ทรัพย์สินเติบโตขึ้นใน ทรัสต์ เมื่อคุณสังเกตให้ดี คุณจะเห็นวัฏจักรเงินของคุณนั้นจะหมุนเวียนไปมา คุณจะเป็นผู้ควบคุมเงินและทรัพย์สินทั้งหมด เครื่องมือเหล่านี้คือ ฐานสำคัญในการส่งต่อมรดก คุณลองจินตนาการดูว่า เมื่อคุณมีทุกอย่างตามที่คุณต้องการแล้ว จะเหลือสิ่งใดบนโลกใบนี้อีกที่สุภาพบุรุษและสตรีอย่างคุณต้องการ คงจะไม่เหลือสิ่งใดให้ทำอีกนอกจากการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ให้เป็นไปตามทางในสิ่งที่คุณเชื่อว่าควรจะเป็น สุดท้ายวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อการศึกษาและให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ